สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยนะคะ วัดหัวเด่นค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีรุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์นะคะ เนื้อทองนพเก้า สัตตโลหะค่ะ สร้าง สามร้อยแปดสิบแปด องค์นะคะ ปีหกสอง เนื้อทองนพเก้าสัตตโลหะค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญมนต์พญาวานรค่ะ เนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญมนต์พญาวานร เนื้ออัปปาก้าห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยหลังยันนะคะ ก็จะมีจีวรปั๊มสิงห์ มีเกศา แล้วก็มีสายสิญจน์ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ